เปิดพอร์ตหุ้น อายุขั้นต่ำเท่าไหร่ ใช้เงินกี่บาท ใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้าง มีหลังไมค์ถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมา ตอบคำถามเหล่านี้นะครับ อายุขั้นต่ำเท่าไหร่ อายุก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงอายุนะครับ ต่ำกว่า 18 ปี ต่ำกว่า 18 ปีเนี่ย ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดพอร์ตเทรดหุ้นเองได้นะครับ วิธีที่น้องๆอายุต่ำกว่า 18 นิยมทำกันก็คือ เทรดพอร์ตของผู้ปกครองหรือว่าเทรดพอร์ตของพ่อแม่นะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้เอานะครับ เพราะว่า กฎหมายได้กำหนดไว้แล้วว่าต่ำกว่า 18 ไม่สามารถที่จะเปิดพอร์ตเองได้นะครับ ต่อไปช่วงอายุ 18 ถึง 20 ปี อันนี้ยินดีด้วยครับ อายุ 18 ปีบริบูรณ์เราสามารถที่จะเปิดพอร์ตเป็นชื่อของเราได้นะครับ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า บางโบรกเกอร์ก็จะต้องมีหนังสือยินยอมจากผู้ปกครอง ประกอบในการเปิดพอร์ตด้วยนะครับ แต่บางโบรกเกอร์ก็ไม่ใช้นะครับ ต่อไป 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็ถือว่าเราได้บรรลุนิติภาวะแล้ว เราจะเปิดพอร์ตเอง และไม่ต้องใช้หลักฐานหนังสือยินยอมจากผู้ปกครองนะครับ ใช้เงินกี่บาท คำถามนี้น่าสนใจครับ โดยหลักๆแล้ว โบรกเกอร์ส่วนมากจะมีค่าอากรสแตมป์นะครับ อากรสแตมป์คืออะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ อากรสแตมป์ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อากรสแตมป์ เดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ในการทำหนังสือสัญญาหรือว่าการ โอนที่ดินการซื้อขายเนี่ย มักจะใช้ อากรสแตมป์นะครับ ตรงเนี้ย ทีนี้ค่าอากรสแตมป์เนี่ย เราจะซื้ออากรสแตมป์แนบไปกับเอกสารหรือว่า เราจะแนบเงินก็ได้นะครับบางคนก็แนบเหรียญ30 บาทหรือว่าแนบแบงค์20 1แบงค์เหรียญ10 1เหรียญแนบเข้าไปได้นะครับในการส่งเอกสาร หรือบางโบรกเกอร์ ไม่เสียสักบาทครับเดี๋ยวผมจะแนะนำโบรกที่ไม่เสีย ค่าอากรสแตมป์นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังเนาะ เอกสารหลักฐานอะไรบ้าง หลักๆแล้ว ในการสมัคร เปิดพอร์ตของโบรกเกอร์เนี่ยเอาเป็นว่าเกือบ 99% เลยนะครับทุกโบรกเกอร์เลยก็จะใช้เอกสารเหล่านี้ แต่มันยังมีโบรกหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เอกสารเลยก็โบรกส่วนมากก็จะให้ใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน1ชุดสำเนาทะเบียนบ้าน1ชุดสำเนาหลักฐานทางการเงินอันนี้ก็จะเป็น Bank Statement นะครับข้อสุดท้ายสำเนาหน้าแรกสมุดบัญชีธนาคารอันนี้จะเอาไว้สำหรับการตัดบัญชีผ่าน ATS ก็คือการโอนเงินเข้าแบบทันทีทันใดหรือจะเอาไว้ในการรับเงินปันผลนะครับ ทีนี้ผมจะ พาไปดูโบรกหนึ่งนะครับFinansia Syrus นะครับ ไม่ต้องยื่นเอกสาร ก็หมายความว่าไอ้ พวกเนี้ย ไม่ต้องยื่น เพียงแค่เราใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวในการยืนยันตัวตนผ่านวิดีโอคอลนะครับเราก็จะได้พอร์ตมาเทรด รู้ผลภายใน10นาทีเลยนะครับ เนี่ยค่าอากรสแตมป์ก็ไม่ต้องจ่ายครับถ้าเป็นโบรกนี้นะ ซึ่งถ้าเราจะรับเงินปันผล เราจะไปอัปโหลดสมุดบัญชีทีหลังนะครับ อีกอย่าง ช่วงอายุ 18 ถึง 20 ปี สามารถเปิดพอร์ตได้ โดยที่ไม่ต้องใช้หนังสือยินยอมจากผู้ปกครองนะครับ เพียงแต่ว่าให้ระบุในช่องบุคคลที่ติดต่อเพิ่มเติมให้เป็นชื่อบิดาหรือมารดานะครับและก็ระบุอาชีพ ในหน้าสมัครแค่นั้นครับไม่ต้องใช้หนังสือยินยอมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ